สวัสดีครับผมพบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผมมาอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ อยู่กับสวนกล้วยสายพันธุ์หอมปทุมคือเก่านะครับผม อยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีนะครับผม มาไม้กล้วยครับผมไม้กล้วยครับพี่น้องครับ มาไม้กล้วยครับผม บ่ว่าจะเป็นไม้กล้วยกับมัดข้อห่วงครับผม ไม้เป็นเชือกฟางนะครับผมเชือกฟางสี มัด ข้อห่วงน้ำครับ กันล่ม เขาฤดู นาฮ้อนครับผมเขาฤดูนาฮ้อนนี่ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งครับผม ระมัดระวัง นิดน้อยครับผม มัดข้อห่วงนะครับผมเป็นเชือกฟาง ครับผมมัดกับไม้ ยึดกับข้อห่วงครับผม กันพายุ มรสุมฤดูร้อนครับผม ป้องกันไว้ดี เป็นอย่างหนึ่งครับผม ป้องกันไว้ นะครับผม ประมาณนี้แหละครับผมท่านผู้ชมครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับ